คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่าน มาดูแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะ มัดรวมทุกลาวงวดประจำวันที่ 5 เดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงค่ะ แล้วก็เลขชุด 3 ตัวนะคะเพื่อนๆต้องมีมาฝากเนาะเรามาดูกันเลยนะคะ เลขเด่นนะคะเพื่อนๆมีเลข 6 กับเลข 5 นะคะ เลข 6 ก็จะมี 60 ค่ะ 61 64 67 แล้วก็ 69 นะคะ ส่วนเลข 5 นะคะเพื่อนๆมี 50 53 56 58 แล้วตัวสุดท้ายก็คือ 59 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข 3 ค่ะ เลข 3 มี 30 31 35 37 ตัวสุดท้ายก็คือ 38 นะคะ ส่วนท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลข 6 รูดเลข 5 นะคะเพื่อนๆวันนี้เนาะลาวสตาร์นะคะ รูดเลข 5 นะคะเพื่อนๆแล้วก็ชุดเลข 3 ตัวนะคะ เน้นๆต้องมีมาฝาก 9 ชุดนะคะ มาดูชุดแรกกันเลยค่ะเพื่อนๆ061 นะคะ 079 128 ลองตามหวยลาวนะคะ พัฒนาเนาะเผื่อจะมาลาวสตาร์วันนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 608 729 759 817 831 แล้วชุดสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ 981 ค่ะ ต้องมีมาฝาก 9 ชุดนะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอด อย่าลืมตัวกลับนะคะเพื่อนๆ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆ ปังๆ นะคะเพื่อนๆ ไปไหนมาไหน พบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย